ก่อนจะรับชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
แฟรี่เทลเควส 100 ปีความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากพวกนักสืบดรากูนิลได้เดินทางมายังเอโดลาสพวกเขาก็ได้พบกับมิสกันทางฝั่งมิสกันเองก็ได้เล่าให้พวกนักสืบฟังถึงโลกเวทมนต์แห่งหนึ่ง โลกเวทมนต์สุดแสนลี้ลับและเหนือธรรมชาติ ซึ่งมันก็ได้ถูกเรียกว่าเอเลนเทีย และผู้ปกครองดินแดนแห่งนั้น มันก็คือ Moon God Dragon เซรีน หลังจากมิสกันพูดจบแล้ว วงแหวนน้ำประหลาดมันก็ได้ปรากฏขึ้นมาทำให้ทุกคนนั้นตกใจเป็นอย่างมาก ทันใดนั้นบางสิ่งบางอย่างก็ได้ออกมาจากวงแหวนน้ำและสิ่งนั้นก็คือโทกะ หลังจากโทกะปรากฏตัว เธอนั้นก็ได้เล่าทุกอย่างให้พวกนักสืบฟัง ทั้งที่มาของเธอและจอมเวทสีขาว หลังจากนั้นทุกคนก็ได้ออกตามหาจอมเวทสีขาว และเมื่อเจอจอมเวทสีขาวแล้ว ทุกคนก็รู้ความจริงว่าจอมเวทสีขาว เธอมีชื่อว่าฟาริสและทั้งหมดที่เธอทำไปนั้น ก็เพื่อปกป้องเอเลนเทีย Fairy Tail Quest 100 ปี ตอนที่ 68 ชื่อตอนว่ามังกรแห่งพระจันทร์เซรีน หลังจากการพบกันระหว่างพวกนักสืบกับจอมเวทสีขาว ซึ่งในตอนนี้เธอก็มีชื่อว่าฟาริสหลังจากนั้นฟาริสเธอได้บอกพวกนักสืบไปว่า ตัวของเธอได้มาจากโลกแห่งหนึ่ง ที่มีชื่อว่าเอเลนเทีย ฟาริสเธอได้เล่าต่อไปอีกว่า โลกของเธอมันได้เกิดปัญหาอย่างหนึ่งขึ้น ซึ่งก็คือพลังเวทมนต์ของเอเลนเทีย มันได้เกิดการขยายตัวอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าทางฝั่งโทกะเมื่อได้ฟัง เธอก็ได้บอกฟาริสไปว่าทำไมตัวของโทกะถึงไม่สามารถรับรู้ได้ทั้งฝั่งฟาริสเธอได้บอกโทกะไปว่าสำหรับเรื่องนั้นนั่นก็เพราะคนทั่วไปไม่สามารถรับรู้การขยายตัวของเวทมนต์ได้ เดิมทีแล้วครอบครัวของเธอนั้นได้ทำอาชีพนักบวชซึ่งตัวเธอเองก็ได้เป็นนักบวชเช่นกัน เนื่องจากโลกเอเลนเทียได้มีการขยายตัวของเวทมนต์อย่างรวดเร็ว ถ้าหากไม่มีจอมเวทมาลบล้างพลังเวทมนต์ล่ะก็ ว่ากันว่าในไม่ช้าก็เร็วโลกเอเลนเทียมันจะเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น อยู่มาวันหนึ่ง ตัวของฉันก็ได้เจอกับเซรีน ซึ่งเธอก็คือหนึ่งในห้าเทพเจ้ามังกร เซรีนนั้นเธอได้บอกกับฉันมาว่า นี่เธอน่ะช่วยไปลบล้างพลังเวทมนต์พลังเวทมนต์ของโลกเอิร์ธแลนด์จงไปลบล้างมันซะ เดี๋ยวก่อนสิ เรื่องแบบนั้นน่ะทำไมฉันต้องทำด้วย เพราะว่าฉันคือหนึ่งในห้าเทพเจ้ามังกร หากเทพเจ้ามังกรที่เหลือ ยังอยู่ในเอิร์ธแลนด์ล่ะก็ตัวของฉัน มันก็คงนอนไม่หลับแต่ว่านะ ถ้าเธอไม่ฆ่าสี่คนนั้นล่ะก็ฉันจะยึดเอเลนเทียซะ ตัวของเธอ เห็นพลังเวทมนต์ของฉันแล้วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเธอคงรู้ดีว่าไม่ว่าอย่างไรเธอก็ไม่มีสิทธิ์ขัดคำสั่งฉัน ฉันขอถามเธอหน่อยทั้งที่ตัวของเธอมีพลังเวทมนต์มหาศาลแต่ว่าทำไมเธอน่ะถึงไม่ออกไปสู้กับพวกเทพเจ้ามังกรเองสำหรับเรื่องนั้นตัวของฉันอาจจะฆ่าใครก็ได้แต่ทว่าในทางกลับกันตัวฉันเองก็อาจถูกฆ่าเมื่อไหร่ก็ได้ในตอนแรกเซรีนเธอทำการวางแผนให้กับฉันในการครอบงำอันรอนและยืมมือของเขาทำการฆ่าเทพเจ้ามังกรตัวอื่นแต่ทว่าตัวฉันน่ะกลับล้มเหลวการทำลายลูกแก้วทั้ง5นั้นมันกลับกลายเป็นว่ามันส่งผลให้อันรอนคืนชีพและนั่นมันก็หมายความว่าตัวของฉันน่ะถูกเซรีนหลอกหลังจากทุกคนได้ฟังแล้วมันทำให้พวกเขารู้ว่าศัตรูที่แท้จริงมันก็คือเทพเจ้ามังกรเซรีนทางฝั่งของโทกะเธอถามฟาริสไปว่าตอนนี้ตัวเธอน่ะสามารถเจรจากับเซรีนได้ไหม เจรจาอย่างนั้นเหรอเรื่องแบบนั้นมันคงไม่มีวันจะเกิดขึ้นและตัวฉันเองไม่ได้สนใจแอนโดรจังหรือว่าโลกเอิร์ธแลนด์เลยทุกคนระวังตัวด้วยผู้หญิงคนนั้นเธอคือเทพเจ้ามังกรเซรีนหลังจากฟาริสพูดจบแล้วทุกคนนั้นต่างตกใจเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ตรงหน้าของพวกเขาเพราะไม่มีใครคิดมาก่อนเลยว่าเทพเจ้ามังกรเซรีนจะเดินทางมาหาพวกเขาด้วยตัวเองช่องว่างบนท้องฟ้าหรือว่านั่นคือเวทมนต์อนิมาไม่ใช่หรอกเวนดี้สิ่งนั้นมันเรียกว่าอควาเอลาเดี๋ยวก่อนสิเซรีนเมื่อตะกี้เธอหมายความว่ายังไงฉันก็บอกแล้วไงทั้งโลกเอิร์ธแลนด์และแอนโดรจังนั้นตัวของฉันน่ะไม่ได้สนใจมันเลยแต่ว่านะฟาริสตัวฉันน่ะสนใจเอเลนเทียเป็นอย่างมากและฉันก็คิดว่าฉันจะขออยู่ต่อไปและปกครองที่นั่นสาเธอลองคิดดูสิว่าในแต่ละวันเหล่ามนุษย์น่ะต้องล้มตายวันละคนสองคนฉันว่ามันก็ดีนะฟาริสเพราะว่านั่นมันคือการแก้ปัญหาแล้วอีกอย่างนะฟาริสฉันเพิ่งนึกออกว่าแผนการคืนชีพให้แอนโดรจังนั้นมันน่าเบื่อเสียเหลือเกินมันทำให้ฉันคิดว่าโลกเอิร์ธแลนด์ยุคเก่าน่ะมันน่าสนใจมากกว่านี้อย่าบอกนะว่าตัวของคุณตั้งใจคืนชีพอันรอนแต่แรกแล้วถูกต้องแล้วล่ะเรื่องทั้งหมดมันคือแผนการของฉันเองแต่ฉันน่ะก็ไม่เคยคาดคิดว่าเขาจะแพ้ได้อย่างง่ายดายขนาดนี้นี่เธอหมายความว่ายังไงกันแต่ก็เอาเถอะนะสำหรับฉันแล้วโลกมนุษย์ไม่ได้มีความน่าสนใจเลยแต่กลับกันโลกเอเลนเทียมันทั้งสงบและปลอดภัย แต่ว่านะฉันควรทำยังไงต่อไปดีหยุดนะได้โปรดอย่าทำลายโลกของพวกเราเรื่องนั้นน่ะมันสายเกินไปแล้วเทพเจ้ามังกรเซรีนเธอได้ยิงเวทมนต์ใส่ท้องของฟาริสทางด้านฝั่งของนัตสึเองตัวของเขาก็ได้พุ่งหาเซรีนด้วยความโกรธเธอสินะที่สามารถชนะอันรอนจังได้สมแล้วที่เป็นน้องชายของอิกเนียแต่ว่าครั้งนี้น่ะตัวของฉันจะขอเล่นกับแกเอง และในตอนนี้ทั้งนัตสึและเทพเจ้ามังกรเซรีนทั้งสองคนก็ได้เข้าปะทะกันหลังจากการปะทะกันนัตสึเขารู้ทันทีว่าเทพเจ้ามังกรเซรีนนั้นเธอแข็งแกร่งเป็นอย่างมากทางฝั่งของเซรีนเองร่างกายของเธอมันก็ได้เปล่งแสงออกมาทันใดนั้นเรื่องที่ไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้นเมื่อเซรีนเธอได้แปลงร่างเป็นมังกรเพื่อเข้าต่อสู้กับนัตสึดูเหมือนว่าทั้งฝั่งเซรีนนั้นเธอจะไม่ออมมือให้กับนัตสึเลยหลังจากเซรีนทำการแปลงร่างพวกลูซี่ก็ได้สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างซึ่งมันก็คือพระจันทร์เต็มดวงและท้องฟ้าที่ได้เปลี่ยนจากกลางวันกลายเป็นกลางคืนและเมื่อพวกเขามองลงมาพวกเขานั้นก็ต้องพบกับนัตสึดรากูนิลที่เผชิญหน้ากับเทพเจ้ามังกรเซรีนในร่างของมังกรสมบูรณ์แบบพวกเรานั้นไปเอเลนเทียกันดีกว่าหลังจากเซรีนพูดจบแล้วตัวของเธอก็ได้ใช้ร่างมังกรบินมาอยู่ใต้แสงจันทร์และหลังจากนั้นพระจันทร์มันก็ขยายใหญ่ขึ้นจนใหญ่กว่าเทพเจ้ามังกรเซรีนและแสงของมันก็ส่องสว่างไปทั่วผืนดินและมันสว่างถึงขนาดที่ว่าไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้ทันใดนั้นลำแสงของพระจันทร์มันห่อหุ้มเทพเจ้ามังกรเซรีนและพวกของนัตสึหลังจากนั้นมันก็ได้เกิดแรงระเบิดขึ้นมาทำให้ทุกคนได้หายไปเหลือไว้เพียงแต่เวนดี้เอโดลาซึ่งตัวเธอเองก็งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตะกี้มันอะไรกันและทุกคนหายไปไหนฉันหวังว่าทุกคนจะไม่เป็นไรนะเธอต้องทำได้แม่หนูน้อยของฉันดูเหมือนว่าเวนดี้เอโดลานั้นจะเป็นห่วงเวนดี้เอิร์ธแลนด์เป็นอย่างมากหลังจากนั้นฉากตัดไปยังฝั่งของเวนดี้เอิร์ธแลนด์ในตอนนี้ตัวเธอได้ตกมายังสถานที่แห่งหนึ่งทางฝั่งของเกรฟูบาสเตอร์เขาก็ได้พูดขึ้นมาว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นทางฝั่งของโทกะจึงตอบกับเกรไปว่าเมื่อตะกี้มันคือเวทมนต์เคลื่อนย้ายทางฝั่งของเวนดี้เมื่อตัวเธอได้สติแล้วเธอก็นึกขึ้นได้ว่าตอนนี้ฟาริสกำลังบาดเจ็บหนักเป็นอย่างมากจึงทำให้เวนดี้ไล่เวทมนต์ healing เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของฟาริสและเพียงเวลาไม่นานนั้นฟาริสเธอก็พ้นขีดอันตรายทำให้ทุกคนโล่งใจเป็นอย่างมากตัดมาทางฝั่งของนัตสึเขาได้พูดขึ้นมาว่าเซรีนหายไปไหนแล้วทางฝั่งลูซี่เธอจึงตอบนัตสึไปว่าดูเหมือนว่าตอนนี้เซรีนเนี่ยเธอจะไม่อยู่แถวนี้ดูเหมือนว่าทางฝั่งนัตสึเองหลังจากปะทะกับเซรีนเขาจะค้างคาใจเป็นอย่างมากทางด้านฝั่งของแฮปปี้เองตัวของเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่านี่มันพวกเราอยู่บนก้อนเมฆใช่ไหมทางฝั่งของชาวเองเธอก็ได้บอกว่าเรื่องแบบนี้น่ะมันเป็นไปได้ยังไงทางฝั่งของฟาริสที่กำลังถูกเวนดี้รักษาอยู่ดูเหมือนว่าฟาริสตัวของเธอนั้นจะเริ่มอาการดีขึ้นมากแล้วและเมื่อเธอลืมตาตื่นขึ้นเธอก็พบว่าแท้จริงแล้วที่แห่งนี้มันก็คือโลกเวทมนต์เหนือธรรมชาติเอเลนเทียซึ่งเรื่องทั้งหมดก็เป็นฝีมือของเซรีนที่ทำการส่งพวกนักสืบข้ามมิติมา หลังจากนั้นฉากตัดไปยังแบล็กมูนเมลเทนเทพเจ้ามังกรเซรีนเธอได้พูดขึ้นมาว่าในตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่พวกเรานั้นจะได้มาสนุกกันแล้วเหล่ามังกรตัวน้อยของฉันดูเหมือนว่าเทพเจ้ามังกรเซรีนนั้นตัวของเธอจะมีแผนการบางอย่างซ่อนอยู่และพวกนักสืบเองจะจัดการเทพเจ้ามังกรเซรีนและช่วยเหลือเอเลนเทียได้หรือไม่ในตอนนี้แฟรี่เทลภาค quest 100 ปี บทเทพเจ้ามังกรเซรีนมันก็ได้เปิดฉากขึ้นมาแล้วถ้าหากว่านะครับไม่อยากพลาดคลิปใหม่แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับขอบคุณการ์ตูนที่พาเรามาเจอกันและเช่นเคยครับมาเรายังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ